สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับก็มาหา อาจารย์ใหญ่นะครับ ทั้งท่านเลี้ยงนกแล้วก็เป็น ช่างกรงนะครับ ที่ ผมคิดว่าสวยมากนะครับ หลายท่านก็คงจะจำได้ ผมมาทำคลิปท่านนานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยได้ยินข่าวว่าท่านเริ่มทำอีกแล้วครับ ก็เลยแบบ ตามมาดูเพราะว่ากรงของช่างเนี่ยผมก็ชอบอยู่แต่ว่าท่านไม่มีเวลาทำให้สักทีนานๆครับผมจะมีเวลาทำนะครับ เมื่อมีโอกาสแล้วผมก็เลยมานะครับเดี๋ยวเราไปสวัสดีนะครับก่อนนะครับผม พ่อบินครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ หลายท่านคงจะจำได้ไปพ่อสบายดีสวัสดีปีใหม่
ครับ
ครับผม
สวัสดี
ครับ ไปเรื่อยๆเนาะช่วงนี้เป็นไงเพิ่งว่างนะครับเพิ่งว่างจากไอ้นั่นแหละหรือยังไง
แม่นครับเดี๋ยวนี้ห้องก็ว่างบางหันก็ไปเสียหญ้ามันอยู่
อ๋อ ครับ กรงนี่ พ่อบินไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ
บ่ได้เฮ็ดนานหรอกครับ
ครับผมยังแบบ ไม่ลืมเนาะ <laughs> มือนี่ใช่ไหมพ่อมือมันไม่ตามใจเราเลยใช่ไหมช่วงนี้ เนาะ
โอ้ยมัน เอายังไงมันหลายอย่างไปมันบ่มันช้านำมันนั่นหรอก จังเราเร็วจังซี่ก็มื้อหนึงจ้ะ
อืม
มื้อนี้ก็มาเสียบเสียบแล้วก็ยังลวดบัด
ครับ
หาลวดมาถักมัน
อื ม ครับนี่ก็คือ
ไปเอาบ้าน มักกะว่านก็บ่ได้มันบ่มียางรถ
ครับอ๋อต้องใช้ลวดจาก ยางรถมอไซค์ โอ
ครับมาใช้จักร้ยานอันใดจักรยานมันดีมันสิปาดง่ายกว่ากัน
ครับ อ๋อเอาของจักรยานนะครับทำลวดขึ้นตรงโครงมันนี่เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับคือบอกตรงเลยว่ากรงของพ่อบินนี่ผมมีใบหนึ่งนะผมเคยมาเอากับพ่อบินอยู่ที่ใส่ เจ้าบ่อขยะหนึ่งนะครับถ้าท่านเห็นเจ้าบ่อขยะหนึ่งนี่ผมจะใส่ของพ่อบินคือสุดยอดของความแข็งนะครับต้องยกให้ กรงของพ่อบินนี่แหละครับตามที่ผมไปทำ หลายๆที่หลายๆคลิปนะครับที่เกี่ยวกับกรงนี่คือผมชอบนะครับคือมีความแข็งมากนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับขออนุญาตดูตัวอย่าง มีอันใหม่เพราะยังไม่เสร็จเนาะ
ยังบ่เสร็จ
เพราะว่าเพิ่งทำผมมาเลยนะนี่พอได้ยินเขาปุ๊บมาเลยครับผมมาเลยนะครับเนี่ยนี่ครับนี่
ที่เห็นว่าอยู่เดี๋ยวผมจะบอกพ่อครู่มานั่น
กรงของท่านทำนะครับผม นะจะเป็นแบบแข็งแรงมากนะครับอันนี้ทำนานหรือยังพ่อหรือว่ายังไงหรือว่า
ได้2 ปีแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
2 ปีแล้ว
กรง2 ปี โอ้โห นะครับอันนี้นกจากที่ไหนพ่อนี่ นก
ไอ้ เขาว่าเขาต่อได้เยอะนะ ฝากขยะขึ้นไป
โอ้บ่อขยะโอ้ลืมคุณพ่อบินชอบนกบ่อขยะ ของผมมี2 ตัวตอนนี้ก็เริ่มฝึกแล้วนะครับตั้งแต่มาถ่ายคลิปครั้งที่แล้วนู่นแหละพี่น้องครับ เดี๋ยวหาที่แขวน ดีๆนะครับมาดูดีๆ นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งพื้นเลยแล้วกันนะครับ นี่แหละพี่น้องครับ แข็งมากหนักพี่น้องครับหนักมาก <laughs> ดูครับ เนี่ย โอ้โห หัวนี่เป็นแบบถักนะพี่น้อง ถักแบบนี้นะครับ แข็งแรงมากอันนี้
หลายคนเราเรียก
ครับอันนี้2 ปีแล้วพี่น้องกรงใบเนี้ยนะครับยังแบบยังหนิงอยู่เลยครับนึกว่าใหม่ๆอยู่เลยนะนี่พ่อบิน ขาย เป็นมือหนึ่งยังได้นะนี่ถ้าไม่มีนกขี้ใส่นี่อันนี้2 ปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่น้องครับยังปกติดีเลยนะครับสวยงาม นะครับนี่ดูครับ
บอกแล้วน้ำสร้างแดงโอ้ยมันก็คือของเจ้าเขาแย่มาเด็กน้อยเลย
ครับ นี่ ครับเนี่ย
มันก็ว่าเจ้าอีนี่นะ
หัวนี่ท่าน ทำแบบนี้นะครับท่านถากไม้เป็นท่อนเลยนะครับท่อนหนึ่งเลยนะครับนี่ ทำเป็นท่อนเลยนะครับไม่มีการต่อนะครับ นี่โอ้โหอาจจะว่านี่เป็นเหล็ก เป็น ลวดจากยางจักรยานนะครับ เนี่ยผมมีใบหนึ่งนะครับของ พ่อบินมีแค่ใบเดียวเท่านั้น นะครับนี่หัวข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นท่อนเลยพี่น้อง นะครับ เนี่ยต้องขออภัย <laughs> ถ่ายยากนิดนึงมันมีนกครับ ไม่งั้นจะ จับคว่ำพลิกคว่ำพลิกหงายให้พี่น้องดูอยู่นะครับ นี่ โอ้โห2 ปียังสวยอยู่เลยพ่อบิน สวยมาก แข็งแรงแหละผมชอบความแข็งแรงนะครับ ของกรงครับดูครับพี่น้องครับกดลงไปนี่ไม่มียุบเลยพี่น้องครับ
สวยงามบ่แต่เลยแต่ว่าเขามาเพิ่มแข็งแรง
ครับแข็งแรงต้องยกให้กรงพ่อบินนะครับตัวนี้ หนัก <laughs> มันแข็งแรงมันต้องหนัก
หนักนั่นมันนี่ละ
ฮะ
เนี่ยมัน
พ่อบินครับผมเห็นอะไรขาวๆนี่ครับ
ไอ้นั่นก็ผมเผาให้มือเจ้า
ฮะ โอ้เปลือกหอยแครง ใช่ไหมครับ
ครับ
เผาใช่ไหมครับ มันช่วยยังไงพ่อบินตรงนี้
โอ้ยเพิ่นบอกจังพ่อใหญ่เขียนแล้วว่ากันมีเปียกหอยแข้งเผาให้มันกินได้ว่าซั่น มันได้หาวดีขึ้นดีพะนะก็เลยลองเบิ่ง
อ๋อมันจะคึก มันเกี่ยวกับการคึกใช่ไหมครับ อ๋อพ่อทำประจำไหมแต่ก่อนหรือว่ายังไง
หมอเขาก็เริ่มมื้อเช้า
อ๋อ <laughs> เพิ่งใส่เมื่อเช้านี้
กินมาหลายเติบตัว
โอ้กินอยู่ครับพี่น้องครับหนึ่งครับร่วงข้างล่างเต็มอยู่ครับ เปลือกหอยแครงเผา แล้วก็เอามาบด
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรแล้วกันนะพี่น้องผมเริ่มปวดมือแล้วพี่น้องครับ <laughs> หนักจริงๆครับทีนี้ก็นี่แหละครับพ่อบินกำลังขึ้น ใบแรกนะครับใบแรกเลยนะครับ เนี่ยโอ้ขึ้นแบบนี้ก่อนเลยเหมือนครั้งที่เราผมมาก็ขึ้นแบบนี้ นะครับ เนี่ยจะได้เห็นแบบชัดเจนนะแต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง นะครับอันนี้มีเจ้าของแล้วเนาะพ่อเนาะ
นี่นะ
เป็นของใครของเซนเทเหรอ <laughs> นะครับโอ้กว้างกว้างนะขออนุญาตนะครับ พลิกดู
ไปสิได้
ข้างล่าง
วัดก้อนกับติ๊ก
นะครับ นี่นะครับ
เฮ็ดไว้ผมนะไว้ผมนะ
นี่แหละครับก็คือหัวนี่ก็คือเป็นไม้ท่อนเดียวเนาะพ่อบินเนาะครับไม้ท่อนเดียวแล้วก็ เจาะใช่ไหมครับเจาะให้มันเป็นรูข้างในใช่ไหมนี่พ่อ
เจาะ
เจาะแล้วเสียบ นะครับ
แล้วเราเสีย
เสียบแล้วก็ถักด้วยเชือกเขียวนะครับ นี่ โอ้โห ทำเป็นร่มได้เลยครับนี่ <laughs> ใส่พลาสติกใส่อะไรเรียบร้อยเป็นร่มได้เลยนะครับนี่
ใส่ทุกอย่าง
นี่แหละครับ อันนี้แข็งแรงจริงๆครับยอมรับเลยนะครับ แข็งแรงแข็งแรง นะครับอันนี้ก็อีกเป็น10 ปีนะครับสบายเนาะพ่อเนาะ10 ปี
บ่ยังสิ
ขออย่างเดียวว่าอย่าให้โดนน้ำ เนาะพ่อเนาะไม้นี่โดนน้ำมันก็จะ
แม่น
นั่นมันก็จะผุจะพังเร็วนะครับให้โดนฝนนั่นแหละโดยเฉพาะฝนนี่แหละตัวอันตรายนะครับทำให้ไม้นั้นผุพัง
ตากคนตากหยัง
นะครับนี่แหละครับก็ถือว่าวันนี้มานั่นก็ คืออย่างเงี้ยพี่น้องถ้าเกิดท่านอยากได้นี่คือคุณพ่อบินนี่คือท่านไม่ได้ทำแบบเร็วมากนะครับคือไม่ได้ทำแบบว่า เป็นแบบเชิงพาณิชย์นะครับค่อยๆค่อยๆทำนะว่าเนาะช้าหน่อยกว่าจะได้นี่โอ้โหแบบ นานนะครับนานมาก
มันหลายแนวมันหลายแนว
ครับ พ่อก็ไม่ได้ว่างนะครับมันยุ่ง ว่างเวลาว่างจริงๆค่อยมาทำ
ก็เฮ็ดอยู่หรอกหมดมือลางเทื่อแต่ว่ามันยังบ่ได้มันหลายขั้นตอน
ครับ แล้วด้วย
เจ้า มาแล้ว ผมบ่เฝ้าดอกก็ทิ่มไว้500ลูกเที่ยก็ได้
ครับนี่แหละก็คือ นี่แหละที่ผมมาเนี่ยคือ อาจจะไม่ได้ให้พี่น้องสั่งนะเพราะว่า
ที่แรก
แกทำช้าพี่น้อง นะครับ
ผมว่าสิ เฮ็ดไว้เด้บ่มีผู้มาสั่งดอก
ครับ
ว่าสิเฮ็ด ให้มันหมดไม้ลำนี้
ครับ
ไม้ลำนี้จะได้ประมาณ 4-5 หน่วย เฮ็ดไว้เรากะว่าเขามาให้มันได้รวดว่าซั่นมันบ่แม่น
ครับ ครับ
ก็ไม่เห็นหรอก
ทีเนี้ยคุณพ่อบินนี่ตอนนี้ไม่ได้ออกต่อนกแล้วใช่ไหมครับ
บ่ได้ต่อเลย
พักแล้วใช่ไหมนี่
พักแล้ว
พอแล้ว
ว่าสิซื้อเสาเขาก็ด่าเลยบ่ซื้อ
<laughs> เขาไม่ออกต่อแล้ว ที่บ้านไม่ออกแล้วอายุเยอะแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับมันก็ต้องมีช่วงพักละ
ว่าหลายนะอายุก็ได้มันก็ 70
นะครับ ฮะ
ว่า 14
ก็ยังอยากไปอยู่เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
ก็ยังอยากไปอยู่ผมว่านี่แต่ว่าที่บ้านผมไม่อยากให้ไปนะครับเขาเป็นห่วงแหละนะครับเพราะอายุเยอะแล้วนะครับก็อยู่กับลูกกับหลานก็ทำกรงขายด้วยกันพ่อ ไม่ต้องไปต่อหรอกทำกรงอย่างเดียว <laughs> ผมจะมาอุดหนุนอยู่ว่าผมก็อยากได้อยู่ตอนนี้เพิ่งรู้วันแรกเดี๋ยว
คิดแล้ว มันสิเฮ็ดยาก ก็กระตาดิ คือกระตานี่เราลองตอกแล้วพอประสานก้นขึ้นแล้วก็สานเลยบ่ อันนี้ สานนั่นนี่แล้วคันลวดบ่มีก็บ่ได้เดะบัดนี้ต้องท่าหาลวด
ครับ ต้องหาลวดจากยางจักรยาน นะครับเนี่ย
นี่ยางจักรยานบัดลงมานี่ก็สิแม่นลวดอัน
อ๋อเป็นลวดเหล็กธรรมดาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ลวดเหล็กธรรมดา
เป็นที่ยึด
สานอีกซ้อนหนึ่ง
ครับมันก็เลยแข็งแรงไงพี่น้องเพราะว่าทำจากลวดยึดครับ เนาะ อันนี้ก็คือสานเฉพาะตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าจอมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จอม กรงนะครับ นะก็ประมาณนี้ก็ถือว่า ได้กลับมาทำอีกแล้วพ่อบินผมก็รออยู่ตอนนี้เดี๋ยว มีคนมาสั่งไว้ณตอนนี้เท่าไหร่แล้วพ่อตอนนี้คนที่มาจองไว้แล้วที่เขาทิ้งเงินไว้ให้แล้วเนี่ยประมาณกี่อัน
มี สองอัน
เอามีสองอัน เดี๋ยว สักประมาณกี่วันเสร็จ
บอกบ่ได้
บอกไม่ได้นี่แหละครับประเด็นนี่แหละผมก็เลยไม่อยากให้ท่านทำขายเพราะว่ามันถ้าทำขายนี่หนึ่งคนจะสั่งเยอะแล้วก็ ไม่มีเวลาทำให้ทันแน่นอนนะครับก็ต้อง ทำยังไงดี
ไป
<laughs> ประเด็นมันนะ
นั่งไปนั่งมาปวดเอวก็ลุกหนีไป
ครับ นั่นแหละครับเพราะว่าท่านทำแบบเสร็จตอนไหนก็คือเสร็จ ไม่ได้เร่งนะครับไม่ได้เร่งเนาะทำไปเรื่อยๆ นะครับผมเอาล่ะพี่น้องครับก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับคุณพ่อบินนะครับหลังจากที่ไม่ได้
นี่ก็ของ
มาเจอกันนานมากนะครับผมน่าจะเป็นปีแล้วล่ะที่ผมมาทำนะหรือมากกว่านั้น
ก็ได้ สองหน่วยทั่วบักนิจิตมาพ้อก็เลยเอาไป
อ๋อทำไปแล้ว2 ลูกแล้วเขามาเอามาแล้วเรียบร้อยแล้ว
บัดนี้ก็มาเห็นพะเนียดเก่าอยู่หั่นอีก
ครับก็เอาพะเนียดไปด้วย
ขายจักบาทพ่อใหญ่ว่าซั่น
<laughs> ซื้อหมด <laughs>
400-500นี่ล่ะ
ครับผมแล้วพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งนะครับปรมาจารย์ด้านกรงนกที่ผมยอมรับเลยเรื่องความแข็งแรงนะครับอาจจะไม่สวยมากหรอกนะครับแต่สำหรับผมนี่คือผมว่ามันแข็งแรง นะครับแล้วก็ในใจผมคิดว่าสวยอยู่นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเพราะมันเป็นลายแบบลายถักนะครับหมดไม้เยอะเนาะบ่าวเนาะตรง ตีนตุ้มเนาะหรือว่าตรงพื้นอ่ะตรงที่เราอ่ะถักนะพ่อเนาะหมดไม้ไปหลายเส้นอยู่
มีซ่านำมันนี่ล่ะ
อ๋อตรงถักตรงไอ้นี่พื้นกรงนะพ่อเนาะมุมเนี่ยเนาะเอาละครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยว ค่อยว่ากันต้องขออภัยเรื่องการสั่งนะครับสั่งข้าม อย่างเงี้ยครับพ่อก็คงจะส่งไม่เป็นแน่นอนนะเพราะว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับทำไว้ให้ลูกให้หลานเท่านี้แหละใช้นะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่ มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยนะครับสำหรับ ผมกับคุณพ่อบินเอาคุณพ่อบินครับอวยพรปีใหม่หน่อยพ่อปีใหม่ให้
ให้พวกคู่แข็งแรง
ครับให้ทีมงานเลี้ยงนกเขาเนาะ
สุขภาพ
ครับ
สมบูรณ์
ครับ ร่ำรวย
โชคให้หมาน
หายโรคหายภัย
ในหน้าที่การงาน
<laughs> ครับผมเอาละครับผมไปประมาณนี้ครับขอบคุณพ่อบินครับสวัสดีครับ